มีไม่เท่าใคร แต่ทำได้ไม่แพ้ใคร รักรุ่งงานเริ่ด ต๊อด หนุ่มครึ่งท่อนสู้ชีวิต ซึ้งใจครอบครัวสาวไม่รังเกียจ เป็นคนไทยที่ไม่เคยยอมแพ้สำหรับชาตรี กรวัฒาดา หรือต๊อดที่หลายคนจำภาพได้ดีกับหนุ่มที่มีแค่ท่อนบนเพียงเท่านั้น แต่เขาก็ไม่เคยท้อกับชีวิต เขาเคยโพสต์หาที่ฝึกงาน จนต่อมาเขาได้ฝึกงานอยู่ที่ประจำศูนย์บริการของบริษัทเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดเชียงใหม่ และได้บรรจุเป็นพนักงานประจำอีกด้วย ซึ่งเขาเป็นคนจังหวัดแม่ฮ่องสอน พ่อแม่เป็นชาวไทยใหญ่ เขาเกิดมาใช้ชีวิตโดยมีเพียงแค่ท่อนบนเท่านั้น แม้จะไม่สมบูรณ์แต่ก็อยากจะก้าวข้ามขีดความสามารถ และเพื่อเป็นอาชีพหาเลี้ยงตนเองในอนาคต เป็นแรงผลักดันให้มีความมุ่งมั่นมากขึ้น นอกจากที่เขายังมีความสามารถในการเป็นช่างแล้ว ยังทำอีกอาชีพหนึ่งคือการเป็นยูทูบเบอร์ของตัวเองอีกด้วย โดยมีแฟนสาวคอยถ่ายคลิปให้ และเขาก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างเหมือนคนปกติทั่วไปอีกด้วย นอกจากนี้เขาได้เป็นหนึ่งในสมาชิกทีม Wheelchair Dance ยังเคยประกวด Thailand Got Talent ปี 4 นอกจากนี้เขายังมีชีวิตที่แฮปปี้ แล้วก็ยังมีอีกชีวิตที่ทำให้ใครหลายๆคนนั้นอิจฉาไปตามๆกัน นั่นก็คือแฟนสาวของเขาที่คอยอยู่ข้างเขามาตลอดอย่างคุณหน่อย ซึ่งเธอเคยทำงานเป็นรปภ.ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ทั้งคู่ได้รู้จักกันผ่านโซเชียลมีเดีย เริ่มจากฝ่ายหญิงประทับใจคลิปวิดีโอที่ตนล้างรถยนต์และเต้นโชว์ แล้วนำไปโพสต์ลงในแอปพลิเคชัน TikTok และพอได้มีโอกาสได้เจอกัน เขาตัดสินใจขับรถยนต์จากจังหวัดเชียงใหม่ไปพบหน่อยที่จังหวัดแพร่ เมื่อได้พบกันครั้งแรก และหน่อยนั้นก็ไม่ได้สนใจที่เขาเป็นแบบนี้ ออกจะดีใจด้วยซ้ำ และทั้งคู่ก็เก็บเงินด้วยกันและสร้างครอบครัวด้วยการแต่งงานหรือทำตามประเพณี พร้อมทั้งมีทายาทตามที่ตั้งใจไว้ และเขาก็มีความฝันที่อยากจะเป็นนายช่างใหญ่ พร้อมกับเปิดอู่ซ่อมรถเป็นของตัวเอง ส่วนแฟนอยากเปิดร้านข้าวแกง และนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวที่น่าประทับใจของหนุ่มต๊อดชาตรี ไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก dailylightexpress.com ค่ะ